กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีนะครับได้เปิดปฏิบัติการจับลิงในรอบใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งในครั้งนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะจับอยู่ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ตัวครับ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้นำกรงดักจับลิงนะครับไปออกปฏิบัติการต้อนจับลิงจากในกรงลิงสำรองกรงที่สามจำนวนกว่าสามร้อยตัวที่เทศบาลเมืองลพบุรีดักจับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเพื่อลดจำนวนลิงที่ชอบก่อความวุ่นวายแย่งชิงสิ่งของจากประชาชนในเขตเมืองเก่าบริเวณพระปรางสามยอดจังหวัดลพบุรีแต่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทำหมันเพราะว่าในขณะนั้นเป็นการจับลิงมาขังไว้ก่อนเพื่อลดจำนวนประชากรลิงที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนตามแหล่งท่องเที่ยวซึ่งล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดทีมสัตวแพทย์กว่า ยี่สิบ คนลงพื้นที่ทำการเคลื่อนย้ายลิงออกมาเข้าสู่ระบบอย่างเป็นทางการโดยมีการตรวจเช็คสุขภาพทำหมันและสร้างรอยสักเพื่อเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวลิงตามแผนโครงการบริหารจัดการควบคุมดูแลสุขภาพลิงตามแนวปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดลพบุรีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังทำหมันลิงชุดเก่าที่จับมาแล้วเสร็จนะครับก็จะเริ่มดำเนินการวางกรงดับดักจับลิงชุดใหม่บริเวณพระปรางสามยอดและบริเวณชุมชนซอยโกษาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับโดยเบื้องต้นก็ตั้งเป้าเอาไว้อยู่ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ตัวเพื่อนำเข้ามาทำหมันที่โรงพยาบาลสนามสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งในปีที่ผ่านมากรมอุทยานก็ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการดักจับลิงไปแล้วกว่า สองพันสี่ร้อย ตัวเพื่อเป็นการลดจำนวนประชากรลิงและลดความเดือดร้อนของประชาชนในแต่ละพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีแต่การเว้นช่วงการจับลิงเนื่องจากติดปัญหากรงขนาดใหญ่อย่างไม่แล้วเสร็จจำนวนกรงก็ไม่เพียงพอนะครับก็ทำให้ลิงบางส่วนที่ยังไม่ได้จับมาก็เริ่มมีการขยายอาณาเขตไปตามตึกอาคารบ้านเรือนประชาชนก็ทำให้หลายภาคส่วนก็มีความหวั่นนะครับว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนเหมือนที่ผ่านมาครับ